สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง SabuySabuy_Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับว่าตอนนี้ พระ หลวงพ่อเดิมกรุแตกวัดพนมรอกตอนนี้ เหลือแค่5องค์แล้วนะครับผม เหลือ5องค์นะครับ เพราะว่าตอนนี้ ติดจอง1องค์นัดชนมือพรุ่งนี้อีก1องค์นะครับผม วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 21 นะครับ ตอนนี้ 1:49 แล้วนะครับ ก็จะ มา อัปเดตนะครับ รีวิว วันนี้จะมี รีวิวนี่นะครับเริ่มเลยนะครับผม รีวิวเหมือนเดิมนะครับ แผ่นเงินนะครับที่ ได้มานะครับ นี่ให้มาเทียบกันกับ เหรียญกองบุญพระป่ายกช่อฟ้าศาลานะครับนี้ออกปี 64 นะครับนี่ครับ นี่หลวงพ่อจันทร์ ยันให้ที่แผ่นเงินนะครับ นี่ประมาณนี้เลยเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็มาให้รับชมนะครับ ก่อนจะเข้าเรื่องผมก็แวะนะครับ เดี๋ยวขอ นอกเรื่องอีกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว คือเมื่อคืนผมจะเล่าเหตุการณ์ คือเมื่อคืนนะผมฝัน นอนฝันถึงหลวงพ่อนะครับ อันนี้นอกเรื่องแป๊บหนึ่งนะฮะฝันถึงหลวงพ่อพัดนะครับ ไปเจอหลวงพ่อได้ไงก็ไม่รู้ แล้วก็ จะขอมีดหลวงพ่อนะครับ อยากได้มีดหมอหลวงพ่อ หลวงพ่อเขาก็ไม่ให้ ผมก็ขอดูหน่อย แล้วตรงเห็นตรง ด้ามมีดนะครับ ด้ามมีดนะสมมติเป็นมีด ด้ามมีด แต่ตรงเนี้ย ของหลวงพ่อจะมีตะปูตอก เป็นตะปูนะครับ ตอก ผมก็ลองหลวงพ่อแซวหลวงพ่อบอกว่าใช่ตะปูสังวานอนอะไรไหม อยู่ดีมีดร่วงครับ แล้วก็ ใบมีดก็ออกจากตัวกันนะครับ ผมก็บอกหลวงพ่อขอได้ไหม ตอนแรกหลวงพ่อเขาไม่ให้ พอ มีดมันหลุดออกจากตรงด้ามครับ ตรงกันมีด หลวงพ่อก็เอาอีกเล่มนึงมาเสียบให้ เพราะว่าบอกว่าไอ้ใบนั้นอะมีเจ้าของเอาใบนี้ไป แล้วผมก็ได้ มีดหลวงพ่อมาครับ ผมก็เลยงงเหมือนกันครับ เมื่อวานฝันอย่างนี้ครับ ก็ไม่รู้ว่า จะยังไงเนาะ <laughs> ก็เลยมาเล่าให้ฟังครับว่าฝันอย่างนี้เมื่อวานครับ เล่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเข้าเรื่องดีกว่า เมื่อกี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับพี่ๆเลยคืออยากมาเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้ ก็มารีวิวนะครับ มาเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เหลือหมายเลข1 4 6 7 8นะครับ หมายเลข3เนี่ยตอนแรกจอพี่เขาจองแล้วเขาก็ พี่ที่จองไปตอนแรกครับเขาเปลี่ยนเขาขอเป็นหมายเลข5นะครับ แล้วก็ หมายเลข3ก็มีพี่เขารอต่อคิวไว้อยู่แล้วนะครับ นัดชนมือเขาพรุ่งนี้นะครับ เป็น พี่เขาก็อยู่ที่ จังหวัดเดียวกันกับผมนี่แหละครับ มาเลยนะครับ ถ้าตอนนี้ผมแบ่งบูชานะตอนนี้ยังองค์ละ 10,000 บาทนะครับผมเพราะว่าผมให้เวลาถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ มันยังไม่ได้ขึ้นราคาเพราะว่าช่องผมเป็นช่อง <laughs> คนดูน้อยนะครับก็เลยนานๆเผื่อใครจะเข้ามาดูก็ แบ่งบูชากันไปแล้วกันนะครับแบ่งบูชา1องค์ผมแถมนะครับเหรียญกองบุญพระป่ายกช่อฟ้าศาลา100 ปีนะครับปีนี้ปี64ของหลวงพ่อพัดให้ไปเลยนะครับ1เหรียญนะครับนี่มารีวิวนะครับเผื่อใครเมื่อวานใครมาดูคลิปแล้วยังไม่รู้หรือยังไม่เห็นนะครับนี่ครับ เหรียญก็เนี่ยนะครับสวยๆนะครับเก็บไว้แบ่งกันบูชานะครับผมให้เลยนะครับเพราะว่าผมชอบบูชา มีดหมอของหลวงพ่อพัดนะครับก็เป็นศิษย์ ของหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะครับผม อันนี้นะครับ แล้วก็ มา แบ่งรีวิวตอนนี้รีวิวนะครับให้ดูเหมือนเดิมนะครับ มาอัปเดตแล้วก็จะรีวิวให้ดูเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เหลือ5องค์นะครับนี่ ผมตีกล้องให้นะครับอันนี้ให้ดูเดิมๆก่อนฮะนี่ประมาณนี้ นะครับ หมายเลข1นะครับหน้าถ้าเกิดดูปกติก็จะประมาณนี้นะครับ ในกล้องก็จะเหมือนเข้มๆนิดนึงนะครับ เนี่ยหลวงพ่อเดิมนะครับ ส่องหลายรอบนะครับ ส่องไปเรื่อยนะครับถ้าพระยังไม่ไปไหนก็ส่องให้อย่างนี้ตลอดนะครับ ถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์ที่แจ้งไว้ได้เลยนะครับนี่ครับเบอร์ตรงนี้นะฮะ รอช้าอาจจะไม่ทันนะครับ เพราะตอนนี้ราคาก็ ขยับไปแล้วนะครับเหมือนกันนะ ก่อนนะครับ วันนี้กล้องไม่ชัดปะเนี่ย แป๊บนึงนะครับผมขอขยับแป๊บนะ พอดีมันไม่ชัดนะครับ นี่นะครับ หน้านะครับจมูกปาก นี่ครับ ผมค่อยๆพยายามส่องให้ดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว จะพยายามให้เห็นจุดให้ชัด ให้มากที่สุดนะครับ นิ้วเท้านะครับนิ้วเท้า นะครับแล้วก็นี่นิ้วเท้าจุดสังคตินะครับตาม ถ้าพี่ๆน่าจะพอได้รับชมกันมาบ้างแล้วนะครับว่า ของหลวงพ่อนะครับจะมีจุดตรงไหนอะไรบ้างยังไงนะครับผม เนี่ยอันนี้ผมก็จะส่องให้ดูประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบองค์ไหนก็บูชาไปได้เลยนะฮะ ก็ถามว่าองค์ไหนสวย มันก็ตอบยากนะครับพี่แล้วแต่ว่า ดูว่ามุมมองของใครว่าจะองค์ไหนสวยไม่สวยนะครับ จะเช่าไปบูชาหรือจะไปแบ่งปันต่อก็ ถ้าพี่มีมุมก็ไปต่อได้เลยนะครับนี่แล้วก็ตรงนี้นะครับนี่ ตรงของฐานสูงนะครับพี่อันนี้กุ เดิมจะเป็นฐานสูงตรงนี้จะมีแบบเป็นแบบ ตรงหัวเข่านะครับจะเป็นแบบเหลี่ยมๆนะ แล้วก็ตรง หัวไหล่นะครับ หัวไหล่ก็จะเป็นจุดอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมเอาเครื่องมือถือเครื่องนี้ไลฟ์เบอร์นี้ครับ ลืมไปครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาตามนั้นเลยก็ได้นะ เพราะว่ายังไงก็ไม่ได้โทรมาอยู่แล้วเนาะเพราะว่ากำลัง อัดคลิปอยู่แล้ว นี่ครับอันนี้หมายเลขหนึ่งก็จะมีจุดเป็นเหมือนเป็นไฟที่อยู่ที่หลังนะครับของหลวงพ่อนะ ถ้าเกิดดูชัดๆนะครับคลิปที่1ครับไลฟ์สดคลิปแรกครับผมไม่ได้ใส่ซีนนั้นจะดูค่อนข้างชัด แล้วก็คลิปอื่นๆผมก็ จะ รีวิวให้พี่ก็ลองเลื่อนๆผ่านๆลองดูแล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็มาส่องให้ ตามปกตินะครับ เดี๋ยวไปเร็วๆนิดนึงนะครับต่อไปองค์ที่เลขหมายเลข4นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ หมายเลข4ศึกษา ก็จะมีหลายๆช่องนะครับพี่เพื่อนพี่เพื่อนพี่ท่านใดก็ลองศึกษาแล้วก็ถ้าเกิดชอบ ก็ อยากเช่าบูชา จากผมหรือจากที่ไหนก็ได้นะครับผม แต่ผมยัง แบ่งบูชาองค์ละ 10,000 บาทนะครับมีเหรียญแถมให้นะครับ ราคาก็จะค่อยๆไปขยับไปแล้วเนาะ นะครับ หมายเลข4องค์นี้ก็จะมีตรง หน้าก็จะมีนะครับ ตรงตาก็จะมีดินติดอยู่นะครับ ปากหูปากจมูกชัดนะครับพี่เนี่ยดูนี่ เนี่ยครับเท้านี่ครับนิ้วเท้า ของผมไม่ล้างนะครับพี่ผมก็มาอย่างนี้ผมก็จะแบ่งต่อให้อย่างนี้ถ้าพี่อยากล้างพี่ ล้างเองได้เลยนะครับ ผมก็ขอแบบเดิมๆจากที่ได้มาเลยนะ นี่ รอยฐานก็มีฐานเป็นรอยตะไบนะครับ อยู่แบบเดิมๆก็มีเสน่ห์นะครับแต่ล้างก็โอเคนะครับพี่เอาที่แบบว่า พระเลือกเราแล้วก็ได้นะครับตรงหัวไหล่ก็จะเป็นจุดนี้นะฮะ นี่ตรงข้างหลัง ก็จะเป็นจุดนี้นะครับ เขาเรียกเหมือนจุดสังเกตหรือ ตำหนิหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าง่ายๆคือจุดจ่ายตังก็ได้นะครับ ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดมีของเก๊เนี่ยเขาจะทำเลียนแบบได้หรือเปล่านะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ใต้ฐาน อันนี้ให้ดูหน้ากันชัดๆอีกรอบนะครับผม จะมีรอยนิ้วมือผมเต็มเลย ผมถึงใส่ซองเนี่ยครับ เพราะว่าผมไม่อยาก ให้นิ้วมือผมไปโดนพระของพี่ๆนะครับ อ้าวไปต่อไป องค์ที่3ครับหมายเลข6นะครับ นี่ให้ดูรอบๆก่อน วันนี้พี่ที่บูชาพระไปถึงแล้วนะครับเขาก็ทักมาหาผมนะครับขอเปลี่ยนเป็นหมายเลข5นะครับเขาบอกน้องพี่เขาอยากได้ไปนะ บอกพระองค์จริงสวยมากเลยนะครับนี่ครับ นะครับหลวงพ่อพัดเพราะปกติเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเดิมๆครับ ตามนี้นะฮะ องค์พระก็จะ ประมาณนี้นะครับ นี่ ผมก็รีวิวผมไม่อยากไปซูมเข้าซูมออกกลัวมันไม่โฟกัสไปนะครับ เมื่อวันก่อน เมื่อวานผม นั่ง อัดคลิปแล้วก็ ตัดต่อคลิปโห นั่งอัด กว่าจะตัดคลิปเสร็จได้โหแปลงไฟล์นะครับเป็นชั่วโมง กว่าจะอัปโหลดได้อีกเป็นชั่วโมงครับตีหนึ่งครับกว่าจะได้ลงคลิปได้ <laughs> เมื่อวานนะครับ อันนี้ก็มาไวหน่อยครับวันนี้เพราะว่า จะได้ไม่ดึกเกินไปนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ หน้านะครับปากจมูกนะครับผม ผมก็จะพยายามส่องให้มันไม่โดน แสงสะท้อนมากที่สุดครับพี่ จุดสังคตินะครับเนี่ยตรงสังคตินะครับตรงนี้สังคติเป็นจุดนะครับนิ้วเท้านะครับพี่ เหมือนเมื่อวานส่อง ชัดกว่านี้เนาะ วันนี้เหมือน ไม่ค่อยเข้าแก๊ปเท่าไหร่ <laughs> โอเคครับเนี่ย ส่องหลายรอบครับส่องยิ่งส่องเยอะจะได้รู้นะครับว่าเนื้อพระรายละเอียดจุดตรงไหนเป็นยังไงนะครับถ้าพี่ได้ไปพี่ก็นั่งส่องได้เลยนะครับ ถ้าไม่ส่องก็มาดูกับผมนะครับ แต่ส่องไปนานๆอาจจะตาลายได้นะครับพี่ๆเห็นตรงเข่านะครับหัวเข่าก็จะเป็นแบบเป็นรอยแบบเป็นเหลี่ยมๆนะฮะ นี่อันนี้ตรงตัวพระนะครับ ตรงข้างหลังก็จะเป็นจุดๆนี้นะครับ น่าจะใช้เครื่องนู้น นี่ตรงนี้ก็หัวไหล่เป็นจุดๆนะครับ น่าจะใช้มือถือเครื่องนู้นนะครับ โฟกัสดีกว่านะครับ แต่อัปโหลดนานมากครับ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าอีกรอบนึง เดี๋ยวก่อนนะ นี่ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆอันนี้ หมายเลข6ไปหมายเลข7นะครับ ให้ดูภายนอกก่อนนะครับ สีก็ออกเข้มๆนะครับ นี่ตรงนี้องค์นี้ก็จะมีหมายเลข7ก็จะเป็นฐานจะเป็น บุ๋มๆนี้หน่อยนะครับ ด้านหลังก็ ประมาณนี้นะครับ จุดนะครับ โดยรวมๆ คล้ายๆกันนะครับ ถ้าไม่ตีกล้องนี้ไม่ต่างกันเท่าไหร่มากนะครับไม่มากเท่าไหร่ ที่หน้านะครับ หูตา จมูกปากนะครับ นี่ครับ ก็ แบ่งบูชา1องค์ละ 10,000 บาทนะครับ ให้ไปตามเดิมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดอยากจะล้างดินออกหรืออยากจะไป เขาเรียกว่าอะไรอะขัด หรือว่าล้าง ก็ได้เลยนะครับถ้าชอบแบบเดิมก็ได้เป็นแบบนี้ไปเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับใส่กรอบเลี่ยมอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ ก็มีร่องรอยตะไบอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่ หัวไหล่เนี่ยนะครับ แต่องค์นี้ก็จะมีเหมือนเป็นจุดๆนิดนึงครับไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ก็เหมือนพอจะเห็น โอ้โอ้โอ้กล้อง เนี่ยครับ เท้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงเช้าผมก็จะไป นัด ชนมือกับพี่เขาแล้วก็ ตอนเช้าจะไป บูชาหลวงพ่อพัด ก่อนนะครับ เพราะพรุ่งนัดไว้แล้วกับพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะมารีวิว ให้รับชมแน่นอนนะครับ ต่อไปองค์สุดท้ายแล้วนะครับหมายเลข8นะครับพี่ เนี่ยครับให้ดูภายนอกก่อนนะครับ ดูให้ชอบแล้วตัดสินใจก่อนก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับผม ศึกษาก่อนนะครับ ศึกษาให้ดีเลย จุดต่างๆที่สังเกตก็ตามที่แจ้งนะครับ จุดสังคตินิ้วเท้านะครับ จุดบนหลังนะครับ แล้วก็หัวไหล่ แล้วก็ตรงหัวเข่าตรงนี้นะ หัวเข่าจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นแบบ เป็นบุ๋มๆนะ นี่หน้านะครับ หมายเลข 8นะครับ ใช่ไหม หมายเลข8 ตรงปากหลวงพ่อก็จะเป็นมีรอยขีดนิดนึงนะครับ เนี่ยจะเป็นรอยขีดนิดนึงนะฮะ แต่ถ้าไม่ส่องกล้องก็จะไม่เห็นเลยนะครับ นะครับ กล้องมันก็ได้ประมาณนี้นะครับพี่ถ้าเกิดกล้องดีกว่านี้พี่ก็จะน่าจะเห็นรายละเอียดได้ดีกว่านี้นะครับ เท้านี่นะครับ โอ้โอ้โอ้ไม่ชัดแล้ว ผมรู้แล้วเป็นที่มือถือแน่นอนครับ ต้องเปลี่ยนเป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับผม เครื่องนี้ไม่ค่อยกล้องน่าจะไม่ถึงนะครับ ความคมชัด ด้านหลังละกันนี่นะครับ นี่นะครับ ตรงก็จะมีตรงด้านหลังนะครับ จะมีจุดเนี้ยครับ หัวไหล่นะครับผม เท่าที่สังเกตก็จะประมาณนี้นะครับ รายละเอียดปลีกย่อยก็จะมีอะไรอย่างอื่นเดี๋ยว ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับพี่ อันนี้ก็จะมีคราบขี้ดินนะครับพี่ โอเคครับ วันนี้ก็มีรีวิวประมาณนี้นะครับพี่ๆ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้าเกิดชอบสนใจองค์ไหนหมายเลขไหนนะครับเนี่ยครับ 14678 ก็โทรมาตามเบอร์ด้านบนได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงผมจะได้รับสายได้พูดคุยกันได้ครับ อันนี้ก็มารีวิวนะครับ ก่อนจะจบคลิปผมขอแทรกก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นมีดหมอหลวงพ่อพัดนะครับ รุ่นฉลองอายุวัฒนะนะครับ นี่มงคล100 ปี ด้ามงาฝักไม้พยุงนะครับผม เนี่ยครับ อายุวัฒนมงคล100 ปี อันนี้หมายเลข 47 นะครับผม ต่อโค้ดก็จะต่อโค้ดนะครับ โอ้ยโอ้ยผมส่องให้ดู โค้ดพปมนะครับ อันแรกแล้วเอ้ยอันหลังพปมอันแรกจะเป็นปุญญกาโมนะครับ ปุญญกาโมเนี่ยนะครับ แล้วก็พปมนี่นะครับพปม100 ปีนะครับ ปุญญกาโม อันนี้หมายเลข47นะครับผม เนี่ยนะครับ พยายามให้เห็นชัดๆนะครับ ปึ๊บ โอเคพี่ครับ อันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็อีกเล่มหนึ่ง ใช้โอกาสนี้รีวิวไปด้วยในตัวนะครับ อีกเล่มจะเป็นด้ามงาฝักงาเลยนะครับ อันนี้รุ่นฉลองอายุวัฒนมงคล102 ปีของหลวงพ่อนะครับ อันนี้หมายเลข7นะครับ นี่นะครับ อันนี้เลข12ก็คือเป็นวันเกิดหลวงพ่อนะครับ ผมไม่ใช่เลขนะครับ อันนี้ก็จะมี จีวรนะครับเขาเรียกว่า ตะกรุดกันมีดอะไรนะครับ อันนี้ลายเสมาครึ่งใบนะครับนี่ครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนอายุ102 ปีนะครับ ได้มาเป็น ฉลองอายุวัฒนะของหลวงพ่อครั้งปีสุดท้ายนะครับผม อันนี้ก็จะต่อโค้ดนะครับ โค้ดพัด66นะครับผมนี่ แสงมันสว่างเกินไปไหม เนี่ยครับ พัด66ประมาณนี้นะครับ โอเคครับพี่ก็จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาก็จะปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกเพื่อนทุกท่าน ที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็โทรมาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ ตามเบอร์นี้ วันนี้ก็จะขอตัว ลาไปก่อนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่ สวัสดีครับ